นี่ครับ อร่อยอร่อยนะครับ ไฟร้อนๆนะครับ ผัดอย่างรวดเร็วนะครับผม ครับแนะนำนะครับ เมนูกะหล่ำผัดน้ำปลานะครับ เป็นเมนูราคาประหยัดนะครับผมครับทำง่ายครับและรวดเร็วนะครับผม ครับมาดูเคล็ดลับและวัตถุดิบกันนะครับผม นี่ครับก็จะมีกระเทียมนะครับ กระเทียมสับนะครับสำหรับไว้เจียวนะครับ กุ้งแห้งพริกแดงนะครับ และกระเทียมสับสำหรับไว้ผัดนะครับผม อ่าผู้ใดท่านใดที่ไม่ชอบกระเทียมเจียวก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับผมหรือว่าไม่ใช้กุ้งแห้งก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ แต่นี่เป็นสูตรผมนะครับ และในถ้วยก็จะเป็นน้ำปลานะครับ น้ำปลาทิพรสนะครับ ผสมกับน้ำตาลทรายนะครับครับคนให้ละลายนะครับ เตรียมที่จะลงมือผัดนะครับผม และก็กะหล่ำปีนะครับอ่าล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ จากนั้นก็มาเจียวกระเทียมกันนะครับ ใส่น้ำมันเจียวกระเทียมนะครับ ให้หอมนะครับสำหรับไว้โรยหน้านะครับ ผมเวลาเราผัดเสร็จนะครับ ครับ เจียวด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ เจียวด้วยไฟอ่อนๆใจเย็นๆนะครับ ไม่ให้มันไหม้นะครับผม ถ้าไฟแรงแล้วมันจะไหม้จะขมนะครับ ครับทานเยอะๆจะมีประโยชน์นะครับสำหรับกระเทียมนะครับผม นี่ครับอ่าใกล้แล้วครับ ใกล้ความจริงแล้วครับ เริ่มมีสีเหลืองแล้วครับ เหลืองทองนะครับผม อ่า เรียกว่าหอมมากนะครับ หอมนะครับ ครับเป็นก็วันนี้ก็แนะนำเมนูง่ายๆนะครับ ทำง่ายและรวดเร็วนะครับ ผัดปุ๊บเดียวเอาขึ้นได้เลยนะครับ อ่านี่ครับเหลืองน่าทานมากเลยนะครับ ครับท่านที่เบื่ออาหารนะครับ เบื่อเมนูอื่นๆนะครับ ก็ลองมาทำทานดูนะครับ ครับใช้กะหล่ำครับ หัวแน่นๆนะครับหนึ่งหัวเองนะครับ ก็ได้จานใหญ่ๆแล้วนะครับ ครับเรียกว่าราคาประหยัดนะครับ ตามเศรษฐกิจครับช่วงนี้นะครับ นี่ครับถ้ามีกุ้งแห้งก็เอากุ้งแห้งมาทอดน้ำมันหน่อยนะครับ ทอดให้เหลืองกรอบนะครับผม ล้างก่อนนะครับ อย่าลืมล้างก่อนนะครับ กุ้งแห้งนะครับ ล้างแล้วก็ปล่อยให้สะเด็ดน้ำนะครับ ให้แห้งแล้วก็ถึงจะมาลงมาทอดในน้ำมันนะครับ ไม่งั้นจะกระเด็นนะครับผม อ่าพอพอได้ที่นะครับ ก็ตักขึ้นนะครับ ใส่ตะแกรงนะครับ ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ อ่าต่อไปเราก็จะมาทำการผัดเลยนะครับอ่าอย่าลืมนะครับ อย่ากระพริบตานะครับผมนี่ครับใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับ แล้วก็เปิดไฟแรงๆนะครับ ให้กระทะร้อนนะครับ เหมือนเรา เอ่อทำผักบุ้งไฟแดงประมาณนั้นนะครับอ่าให้กระทะร้อนนะครับผมแล้วก็กะหล่ำปีเราก็เอา เอ่อกระเทียมทุบมาโรยไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็พริกแดงด้วยนะครับ นี่ครับตั้งกระทะให้ร้อนๆนะครับสังเกตว่าควันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับไม่ต้องให้ร้อนจัดมากนะครับไม่ต้องไม่ต้องไฟไฟ แดงก็ได้นะครับผมเตรียมลงแล้วนะครับ สู้ฮ่า นี่ครับ ใส่กะหล่ำลงไปเลยครับที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะครับ ครับแล้วก็ปิดฝากระทะไว้สักหน่อยนะครับเพื่อให้ผักสลดนะครับผม อ่าเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยครับเขาเอาทัพพีคนหน่อยนะครับผม อ่าจากนั้นก็ ปิดฝาหน่อยนะครับ สังเกตว่าผักเริ่มสลดสลดแล้วนะครับก็ใส่ ซอสหอยนางรมลงไปหน่อยนะครับ อ่ากะปริมาณเอานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำของผักนะครับที่ออกมานะครับหรือใครที่อยากได้น้ำเพิ่มก็เติมน้ำเปล่าน้ำสุกลงไปนะครับ ครับเป็นมื้อเด็ดนะครับที่อร่อยนะครับแล้วก็โรยด้วยน้ำปลาลงไปนะครับน้ำปลาที่เราผสมด้วยน้ำตาลทรายนะครับ อ่าจะเป็นน้ำปลาทิพรสนะครับไม่ไม่คาวด้วยนะครับผมหอมนะครับครับแล้วก็ผัด คลุกเคล้าไปสักหน่อยนะครับเนี่ยแล้วก็โรยด้วย กุ้งแห้งที่เราทอดเมื่อสักครู่นะครับผม อ่าสังเกตว่าน่าทานมากเลยนะครับก็ได้ที่แล้วนะครับตักขึ้นได้เลยนะครับใส่ชามนะครับผม อ่าเอาชามใหญ่ๆมารองรับเลยนะครับแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะครับอ่าทานกันในครอบครัวนะครับสบายๆนะครับราคาประหยัดนะครับผมแนะนำทำทานในครอบครัวนะครับอันนี้ก็โรยด้วยกระเทียมที่เราเจียวนะครับ สูตรผมนี่ก็จะขอเป็นน้ำเยอะๆหน่อยนะครับก็ใส่น้ำลงไปนะครับช่วงที่เราผัดนะครับ น้ำนี่คลุกข้าวหรือว่า ทานได้อร่อยเลยนะครับนี่ครับโรยด้วยกระเทียมเจียวเยอะๆนะครับ ครับจะมีความกรุบกรอบนะครับผม อาจจะทำขายก็ได้นะครับเป็นเมนูจานเด็กนะครับผมถ้าไปทานในร้านอาหารนะชามเล็กนิดเดียวนะครับ แพงนะครับ แค่กะหล่ำปีนะครับผมแนะนำทานกันในบ้านนะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ และทุกทุกทุกคนก็ทานได้อย่างอร่อยนะครับ นี่ครับสีสันน่าทานมากเลยครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามต้อม ชาแนล ห้าสาม นะครับ ครับสวัสดีครับ